คุณกนกเข้ามาในวงการอ่านข่าวได้ยังไงคะอืม
เป็นดีเจ เปิดเพลง
ดีเจคุณอย่ามาพูดเล่นนะคะดีเจก็ต้องหล่อๆนะคะไม่ใช่พันอย่างนี้ค่ะ
ดีเจ พันอย่างนี้ <laughs> อุ้ยตายแล้วเฮ้ยโอ้โห นี่มันคนดังนั่งเคลียร์หรือนั่งนั่งแขวะวะเนี่ย
คุณกนกสมัยนั้นเข้าไปด้วยความสามารถเก่งหรือว่าเฮงคะ
เก่งสิฮะ
ก็อย่าดุสิคะ
ในเมืองไทยเนี่ยยังเน้นหน้าตาบุคลิกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางเมืองนอกเนี่ยเขาเขาดูภูมิ
อื ม
อาจารย์ก็จะเห็นคนยังหุ่นอาจารย์ยังออกอากาศได้เลย
อืม คุณอย่างฉันมันเป็นยังไงคุณกนก เขาก็ชอบบอกว่าคุณชอบเอาความคิดของคุณใส่เข้าไปหน่อยๆ
ก็เพราะผม
เน้นเข้าไปเรื่อยๆ
ผมเป็นผมจัดรายการประเภทคุยข่าวผมไม่ได้อ่านข่าว
คอมเมนต์ของคุณมันคือการโน้มน้าวทำให้คนดูเนี่ยเอ็นเอียงไปตามความคิดของคุณ
ผมโน้มน้าวไปสู่ สู่สิ่งที่ดีกว่าอาจารย์ ผมบ่นให้เขาฟังอะว่าคุณทำวิธีอื่นมันจะดีกว่านี้ไหมอันนี้มันยากเกินไปเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยฟังผมเนี่ย
ฟังนี่ไงฉันฟังอยู่
เวลาผมตอบอาจารย์เชิดหน้าเฮ้ยเวลาถามแล้วฟังบ้างัสิ
มาฉัน ฉันฟ งฉันฟังอยู่คุณบอกคุณ
ไม่อาจารย์แบบท่าจะ ไม่ค่อยแยแสงอะไม่รู้แบบ
เนี่ยแหละคือฉันนี่คือฉันตั้งใจมากเลยคุณกนกจริงๆ
ฟังผม นี่ตั้งใจแล้วเหรอ
ตั้งใจมาก คือฉันก็ตกใจเหมือนกันนะคะฉันรู้จะต้องนั่งประกอบคุณกนกแต่บอกอุยตายแล้วตายแล้วคนคนนี้เก่งเก่งฉันจะมีความสามารถคุยกับเขาเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
เชื่อ เนี่ยไม่นี่ เสียงสูงแบบนี้แดกดันแล้ว เนี่ย
ฉันก็เป็นคนอย่างนี้เองแหละแต่จิตใจฉันงดงามนะ
แล้วใครเห็นน่ะ
อืมอ้าวคนเรามันก็ต้องคบกันสิคะมันถึงจะเห็น
จิตใจ มัน มันออกมาทางเปลือกนอกบ้างสิคะ
อ๋อไม่เอาฉันไม่ใช่นักแสดงค่ะจะเป็นตัวตนที่แท้จริง
อาจารย์ไม่ใช่นักแสดงหอแต๋วแตกไปกี่ภาคแล้วจ๊ะ
<laughs> คุณกนกครับตอน
หอแต๋วแตกในกี่ภาคนี่พจน์
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข สิบสอง